โอ้โห ย้ายไปอัลคาทราสไม่จบ ต่อซีซั่น2เนี่ย จะยาวไปไหน ไปวิ่ง อัลคาทราสก็เอา YOLO ไม่อยู่นะฮะ บอกเลย นี่ เอาแฉลงไปเปิด อ๋อ ต้องหาแฉลงมาเปิด ไหนล่ะ ไหนล่ะ สักห้องใช่ไหม Nothing to see here ครับ โอ้นั่นไง เห็นก็ crowbar นี่ ได้แล้ว เอาฟาดเพื่อนเลยไหม <laughs> ดูห้องอื่นๆก่อนนะฮะ ไม่มี เดี๋ยวเราต้องได้มาเปิดห้องนี้ไปต่อแน่นอนครับ เมื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ ไป อยู่ห้องไหนล่ะ ห้องริมใช่ไหม นี่ ต้องใช้ crowbar งัด เรียบร้อย เก็บ ไป ตามมา วู้ เกือบหล่น คราวนี้ซ้ายหรือขวาล่ะ ผมว่าด้านนู้นนะเป็นทางเดินขึ้น ปีน แล้วก็ลงท่อไปซะ ไป work ฮะ ทางท่อ ทางท่อ งานท่อ ปึ๊บ เรียบร้อยทำไมเพื่อนเราโดนอะไร ไอ้ยา นี่มันหนังเรื่อง The Rock นี่หว่า มีแบบประตูเปิดปิดกั้นไฟนะฮะ โอเค ว้าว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  ถ้าเกิดใครรู้จักเรื่อง The Rock นี่ผมบอกเลยว่า แก่มาก หนังปี อ้าว มัวแต่คุยเรื่องหนังตายเลย เอาใหม่ ฮึบ เอ้มองทางข้างครับ ง่าย ฮึบ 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 นี่ อีกอันนึง สบายมาก ผมว่าแมปมันเริ่มวนแล้วนะ ใช้ลูกไม้เดิมๆ เปลี่ยนแค่สี ว้าว อย่างนั้นอย่างนี้ เอา YOLO ไม่อยู่หรอกนา บอกเลย อุ้ย ขนาดว่าจะเอาไม่อยู่นะ เล็กจังเลยฮะ โอ้ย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 ไปแล้ว วาย กลัว เรียบร้อย ไปกันต่อครับ แตะได้ไหมเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอเค สนิมขึ้นไปแล้ว ไม่ค่อยมีใครใช้ใช่ไหม วับเขาให้ อุ้ย อะไรเนี่ย เปิดได้ไหม อยากขึ้นบันไดอ่ะ ขึ้นได้ปะอ้าว ไม่ใช่ ไปไม่ได้ ฮึบ มา ออกมาแล้ว ของอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ฮึบ ไอ้ยะ พื้นอันนี้สวยอ่ะ โอ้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  checkpoint กดหยุดจึ๊บ ฮะ กดปุ๊บ อ๋อ 1 2 3 4 5 6 7โอเค เห็นไหม ว่าแล้ว กดแล้วปุ๊บ 1 2 3 4 5 6 นี่ สบายสบาย เหยียบก่อนแล้วค่อยเช็คประตูนะฮะ เช็คประตู ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย เดินอย่างเดียวฮะ ไป เอ้ย นิดเดียว มา แล้วเพื่อนแหกคุกเราหายไปไหนแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้ย จะโดดกลับมาทำไม หลอน นิ้วเด้ง เอาใหม่ นี่ ไม่ยากเท่าไหร่หรอกงานนี้ เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ว้าว ว้าย ต้องหาทางอื่นออกจากห้องนี้ ทางไหนล่ะ อ๋อ ว้าว ว้าว แล้วก็ไม่บอกให้โดดมาตั้งไกล อันนี้ยิ่งโดดยากๆอยู่ อ้าว งั้นต้องเป็นประตูนี้เหรอ ไม่ มันต้องเป็นประตูที่ยากหน่อยสิ ใช่ไหมล่ะ เป็นไปได้คือประตูนี้ ไม่ยาก เห็นไหม อุ้ย นี่มันห้องประหารชีวิต เปิดสวิตช์ได้ไหม ไม่ได้ ทะลุไปก่อนฮะ ฟาบ ไป อ๋อ นี่ไง มาด้านนี้ อ้าว รีบ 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 อ้าว กลางไม่ใช่ งั้นก็ ซ้าย อ้าว ซ้ายใช่ แต่เดินไม่ตรง กากจริงๆ ซ้าย ขวาสุด ซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกทีไหม เอ้ย เดาถูก อ้าว ตกลงไม่ไปด้านนี้เหรอ ไปด้านนี้ก็ได้ โอ้ อันนี้เส้นเล็ก ยิ่งเล็กยิ่งน่ากลัวไหม มันมีระยะการโดดที่น่ากลัวของมันอยู่นะฮะ ว้าว ทะลุมาแล้ว เอ๊ะ ทำไมเรือนจำทุกที่นี่มีสิ่งปนเปื้อนอยู่บนพื้นบ่อยมากนะฮะ ดูไม่ไฮจีนไม่ปลอดภัยเลยนะฮะ เกือบโดน อึ๊บ โอ้โห อันนี้ทั้งบนทั้งล่าง เอาให้ครบ แต่ก็เอาไม่อยู่หรอกนะ บอกเลย โอ้ โอ้ ไม่มีทางที่เราจะใช้ความขี้โกงนี้ได้นะฮะ ว้าว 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 อันเมื่อกี้น่ากลัวสุดแล้ว ป่ะ ต่อ สบายมาก yes level 10 สนามหญ้าครับ The Yard อ้าว yard แปลว่าระยะทางก็ได้เป็นสนามเล่นนะฮะ อ้าว เรามาถึง yard แล้ว โอ้ bad behavior ถือ อ๋อ จะมีแค่คนนิสัยไอพฤติกรรมดีๆจะได้มาถึงนี่นะครับ เราก็เป็นคน ถ้าเกิดนิสัยดีแล้วได้มาถึงนี่นะฮะ เราก็ไม่ควรจะแหกคุกตั้งแต่แรกว่าไอเราไม่ควร อ้าว เลเวล10โอ้โห Solarity Confidence อ๋อ Solarity คือการไอคุกเดี่ยวไหมฮะ โอ้ knock us out หลับมาเลยครับ อ๋อ put in อันนี้คนเดียวเหรอ ต้องทะลุออกจากนี่นะฮะ อ๋อ โดนจำคุกห้องมืดครับ นี่หลบหลังกล้องแล้วก็พวกเขาให้ โอ้โห เตรียมการไว้แล้ว คุกยิ่งมืดยิ่งชอบนะฮะ เออว่ะ ถ้ามันจะแค่นี้นะ อย่ามีห้องมืดดีกว่า โอ้ แสงแยงตา เพราะว่าเราเพิ่งออกจากห้องมืด ทำได้ดีมาก ฮึบ ไป เปิดประตู มา อยู่ดีๆก็เกิดเหตุภัยพิบัตินะฮะ ไม่ได้ เหยียบไม่ลง ทำไมอยู่ดีๆคุกโดนอันนี้ล่ะ โดนลาวาถล่มเบอร์นี่ล่ะ มันใช่ไหม เอ๊บ มา ถ้าดัมเบลจะอยู่บนพื้นขนาดนี้กับโต๊ะนะฮะ โต๊ะควรละลายไปแล้วนะฮะ เอาลูกบาสไปเล่นได้ไหม ไม่ได้ เปิดจ้า วู้ฮู้ เข้าห้องน้ำ ลงอีกแล้ว ลงแต่ท่อ ท่อไปเรื่อย ผมละท่อถอยจริงๆ เฮ้ย น่าจะผ่านแล้วมั้งเนี่ย ไม่เห็นมีสัญญาณเตือนอะไร สู่โลกกว้าง โอ้ ชายหาด โอ้ มีฮอมารับ แย่ ขึ้นฮอรอบ2ครับ yes เป็นไงล่ะ หวังว่าจะไม่โดนยิง เจอกันอีกทีก็บาฮามาสนะครับ ว้าว เรียบร้อย ไม่มีอะไรที่ขัดขวาง YOLO ได้ Freedom อิสรภาพนะฮะ โอ้โห เรียบร้อย ไหนดูซิ อิสรภาพมีอะไร นี่ มีสระว่ายน้ำ ว้าว ออกไปได้ขนาดนี้นะฮะ เปลี่ยนชุดก่อนดีไหม <laughs> นี่เขาไม่ตามจับก็ดีแล้วฮะ หรือชิน หรือชิน ว้าว โอเค มีอะไรครับ บ้านของเรา ยังไม่หมด อ๋อโอเค ไปทำ puzzle โอ้ย มันจะยากสักแค่ไหน อะไรเนี่ย ขอมีชีวิตเรียบง่ายไม่ได้เหรอ ไม่คุยเลยเหรอ ว้าว ได้แล้ว หรือจะไปดาวอังคารก็ได้นะฮะ โอเค มี puzzle ให้เล่น หรือไปดาวอังคารก็ได้นะฮะ มีถังขยะพร้อม ไอ้นี่ไงหมอฟันเราเคยเล่น มีอีก น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะ มีอีก4เกมให้เล่นตามมาได้เลย เราจัดไปแล้ว1นะครับ เหลืออีก3เกมที่ต้องไปนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คราวหน้าครับกับ YOLO นะฮะ อยากให้ผมเล่น obby อันไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ ผมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสีดำให้ด้วยนะครับผม เวลาคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาด เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย